ยาริสผ่อนไม่เกิน 5,000 คันนี้เดี๋ยวเป้จะให้เลยบอกเลยคันนี้นะครับตรวจคุณภาพรถจากบริษัทชิเชอร์ทั้งบริษัทนอกสากลเลยนะครับคันนี้ตรวจให้แล้วทั้งหมดเลยนะครับบอกเลยมาตรฐานเกรด A นะครับโครงสร้างผมแกะให้ดูแบบนี้แบบละเอียดเลยนะครับแกะให้ดูยันเม็ดองเม็ดอาร์คและดูนะครับเบาะนะครับซับพับได้ 60 40 แบบนี้พับตั้งพับนอนแบบนี้ได้เลยนะครับสวยๆเดิมๆรถสวยเกรด A แบบนี้ใครสนใจนะครับกดไลค์กดแชร์ติดตามแล้วอย่าพลาดเด็ดขาดดูให้จบนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับพบกับเป้วีออสอีกเช่นเคยนะครับวันนี้บอกเลยว่าตรวจสภาพรถให้เรียบร้อยแล้วคันนี้นะครับจากมาตรฐานสากลบริษัทนอกนะครับคันนี้บอกเลยว่ารถสวยสภาพเดิมผ่อนอยู่ประมาณ 5,000 เท่านั้นกับราคาแค่ 200,000 กว่าบาทนะครับยาริส5ประตูนะครับ 1.2 ตัว E Eco Car ปี 13 คันนี้เลยนะครับสวยๆเดิมๆสภาพกริบๆนะครับสีสันมีพันรถได้ตัวนี้เป็นสีแดงๆนะครับเลยออกแดงเลือดนกสภาพสวยแจ่มเลยเป็นรถ5ประตูนะครับย้ำว่า5ประตูคันนี้นะครับ ได้รถที่สวยออปชั่นครบๆนะครับดูได้เลยด้านในสภาพใสใหม่กริ้งนะครับรถปี 12 ปี 2 ปี 3 นะครับปี 13 นะครับไมล์120,000เท่านั้นราคา 259,000 นะครับไปน้ำมันผ่อนถูกผ่อน 4-5 พันเท่านั้นนะครับออปชั่นต่างๆเรียกว่าครบๆเลยนะครับเป้ตรวจให้ละเอียดทุกจุดเหมือนลูกค้ามาดูด้วยเองที่บริษัทเลยคันนี้สวยเดิมน่าสนใจนะครับน่าซื้อน่าใช้ใครหาอยู่นะครับยาริสผ่อนถูกผ่อนเบาเอาไปใช้งานกันติดต่อมาได้นะครับอ่ะเดี๋ยวเขาดูเดินรอบรถหน่อยนะครับเดี๋ยวพาดูรอบรถเลยพาทัวร์นะครับ เริ่มจากด้านหน้าก่อนนะครับบอกเลยว่าไฟหน้าตัวนี้ได้เป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector กระจังหน้าต่างๆได้เป็นตัวสีเทาดำนะครับ รถสีเดิมสภาพเดิมนะไฟตัดหมอกมีมาให้ครบสีแดงเลือดนกแบบนี้สวยๆนะครับ พอสีพรบผมต่อให้หมดนะครับไม่ต้องห่วงเลยอย่าเปลี่ยนจากการให้นะครับผ่อนเบาๆนะครับ save ค่าใช้จ่ายไปเลยเข้าคาน่าใช้ผู้หญิงผู้ชายก็ใช้ได้ผู้ชายก็ใช้ดีนะครับ ผ่อนเบาซื้อสดก็ได้นะครับ 259,000 เท่านั้นนะครับ ตัวแม็กตัวยางนะสภาพเดิมนะครับตัวนี้บอกก่อนว่าเป็นยาง Bridgestone นะครับยาง Bridgestone แล้วคันนี้ผมก็บอกเลยว่าแถมประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 20,000 โลซ่อมศูนย์ด้วยนะครับซื้อไปสบายใจหายห่วงนะครับรถคันนี้ซ่อมศูนย์ได้เลยนะครับยางเปลี่ยนมาเป็นยางปี 21 แล้วนะครับ รอยต่อต่างๆสภาพเดิมนะครับรถเดิมๆแก้มซ้ายแก้มขวาไปมีไฟเลี้ยวไม้พร้อมรถไม่มีชนนะครับ สภาพเดิมสวยกริปนะครับกระจกพับมือได้แบบนี้นะครับกันศาสตร์มีมาให้ครบนะครับถ้าไม่ชอบแบบนี้เดี๋ยวเป้จะให้แถมให้ใหม่เลยนะครับเดี๋ยวเปลี่ยนให้ใหม่นะครับฟงฟิล์มนะครับรถสภาพเนี่ยติดมาเรียบร้อยนะครับฟิล์มก็60รอบคันนะครับสีสันของรถสภาพเดิมรถเชื้อเพลิงเป็นเบนซินเท่านั้นนะครับอยู่ทางซ้ายนะนี่เลย สวยเดิมโครงสร้างนะครับดูได้เลยนะนี่เป้ให้ดูนะครับอันนี้มีระบบ auto alarm ให้ด้วยนะป้องกันโจรกรรมโครงสร้างเดิมๆสปอตเป็นอาร์คสภาพเดิมกริบเห็นไหมครับ นี่เป็นโอเป็นอาร์สภาพเดิมกริปสวยๆเลย สนใจนะครับ ทักมาโทรมาได้เลย 0947894848 นะครับ คันนี้บอกเลยว่าแกะให้ดูทุกจุดแบบละเอียดนะครับ ซื้อกับเป้คุณสบายใจได้เลยนะครับ ได้รถสวยตรงปกแน่นอนนะครับ เสาบีสภาพเดิมหัวโนน็อตเดิมๆนะครับนี่ไม่มีแกะไม่มีขายนะครับแผ่นเพจอยู่ครบๆนะครับผลิตเดือนธันวารถปลายปีนะครับเห็นไหมครับปี 13 เดือนธันวานะครับเบาะนะเป็นเบาะกราฟิกดำส้มนะครับเบาะกราฟิกดำส้มนะครับสภาพเดิมนะครับ แล้วก็พวกเอกสารต่างอยู่ครบๆเลยนะครับนี่มาจากบริษัทนะครับ PML นะครับ Network Solution นะครับก็รถเป็นว่ารถบริษัทใช้นะครับรถบริษัทใช้นะ ภาษีก็ปีละ 1,191 บาทนะครับนี่เห็นไหม ข้อมูลมีถูกต้องครบๆแบบนี้เล่มมีให้ดูโอนได้ 100% นะครับสนใจนะครับโทรมาหาเป้เลย 0947894848 นะครับรถสวยๆเดิมๆแบบนี้นะครับไม่มีชนหนักหรือว่าต่อตัวรถเองสิ้นนะครับเล่มมีให้ดูโอนได้ 100% นะครับ โครงสร้างเดิมๆเห็นไหมครับ ด้านในด้านนอกเท่ากันหมดเลย layer ทุกอย่างเท่ากันหมดนะครับสภาพเดิมกริปสวยๆนะครับเอาไปใช้งานกันยาวๆนะครับแบบนี้บอกเลยว่าซื้อได้นะครับเป้บอกเลยว่าซื้อได้นะครับพูดกันตรงๆเลยนะครับไม่มีชนไม่มีอุบัติเหตุนะครับรถนะครับบอกเลยไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีน้ำท่วมด้วยนะครับรถน้ำท่วมเราไม่รับซื้ออยู่แล้วนะครับลูกค้าไม่ต้องห่วงนะครับ ของเป้มาตรฐานเกรด A นะครับซื้อกับเรานะครับเราเน้นว่าเราขายรถเดิมรถดีนะครับขายของดีนะครับอยู่ได้ยาวๆแน่นอนในวงการนี้นะครับ แล้วก็ด้านท้ายนะครับสภาพเดิมๆนะครับนี่ดูตัวทุงตัวซีตัวถังโครงสร้าง body เดิมๆเห็นไหมครับ สภาพเดิมสีเดิมนะครับนี่เป็นองค์เป็นอาร์ครอยเชื่อมโครงสร้างก็เดิมเช่นกันนะครับ หัวน็อตเดิมๆไม่มีแกะไม่ไขช่วงโช้คค้ำมีให้ครบนะครับ สภาพเดิมกริบเลยนะครับแล้วก็นะครับตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่ว่านะครับมีหูแขวนเนาะแขวนคงเป็นของนะครับ อย่าเป้ยกให้ดูนะครับ นี่ครับ ปึ๊บใส่ได้เลยนะครับนี่ใส่ได้เลยนะ ผ้าตรงนี้เป็นพยางนะครับพยางรองนะครับแผ่นรองเนาะ body โครงสร้างสภาพเดิมนะครับ ซีตัวถังก็เดิมๆเห็นไหมครับไม่มีชนไม่มีปลอมไม่มีตัดต่อตัวรถนะครับไม่มีน้ำท่วมด้วยนะครับที่สำคัญนะ หลักๆคือเน้นเลยว่ารถต้องไม่มีน้ำท่วมนะครับเห็นไหมซีลเดิมท้ายเดิมๆไม่มีชนเห็นไหมครับซื้อไปใช้ยาวๆนะครับสวยเดิมซื้อได้นะครับ อุ้ยแรงมาก เซ็นเซอร์ถอยด้านหลังนะครับมีมาให้2จุดนะครับเซ็นเซอร์ถอยด้านหลังมีมาให้2จุดนะครับเรื่องถอยไม่ใช่ปัญหาอีกต่อไปนะครับถ้าชอบก็จัดได้เลยนะครับ ใครชอบก็จัดได้นะครับคันนี้นะครับ 259,000 บาทเท่านั้นนะโครงสร้างฝั่งนี้ก็เดิมเห็นไหมครับ เดิมๆเหมือนกันนะครับนี่เดิมๆเหมือนกันเลยนะครับเนโนเป็นนาสปอตสวยคมเดิมซื้อได้นะครับ ยูเตโทฟิกต่างๆมีให้ครบนะครับเบาะพับได้ 60-40 แบบนี้พยางมีให้ครบนะครับตกแต่งด้วยลายไกด์วูดนะครับตรงนี้เป็นลายสวยมากลายไม้อย่างสวยอย่างงามนะครับน่าใช้เลยนะครับ หารถใช้งานสักคันสภาพสวยๆบอกเลยว่าคันนี้น่าจะตอบโจทย์ที่สุดแล้วนะครับผ่อนถูกผ่อนเบานะครับแล้วก็มีตัวล็อกเบรกล็อกคลัตช์ให้ด้วยนะครับนี่มีล็อกเบรกล็อกคลัตช์ให้ด้วยนะครับ กุญแจก็ไขล็อกได้เลยนะครับก็มีให้ครบเช่นกันนะครับ เห็นไหม มีให้ครบเลยนะครับเดี๋ยวลอง สตาร์ทนะครับ สตาร์ทดู คันนี้แบตอ่อนนะแบตเตอรี่อ่อนนะครับผมบอกก่อนนะเดี๋ยวเปลี่ยนแบตให้ใหม่นะครับ เราลองฟังแล้วเสียงแบตอ่อนนะครับจะเป็นแบตให้ใหม่นะครับ จอ FM AM มีให้ครบปั๊มโปรโมทได้เลยนะครับ CD ก็มีให้ครบเช่นกันนะครับตัวนี้นะครับเป็นรถที่เดิมๆสวยใช้ได้เลยนะครับมาอยู่ 120,000 โลเท่านั้นนะครับ 120,000 โลนะครับ FM AM มีให้ครบอยู่แล้วแอร์เย็นฉ่ำเลยนะอุ้ยแอร์เย็นมากนะครับ แอร์เย็นนะครับพัดลมปรับได้4ระดับความเย็น channel ออกเลือกได้เลยจะซ้ายจะขวาเลือกได้นะครับ power มีให้1จุดนะครับแล้วก็ ตรงนี้จะมีเรื่องของพวก ที่วางคุมวางของวางกุญแจได้เลยนะครับเกียร์เป็นเกียร์ D นะครับเกียร์ D ได้ S ได้แล้วก็เกียร์ B ได้นะครับนี่ตบลงมาได้หมดเลยรถใช้งานได้ปกติเครื่องเกียร์ไม่มีปัญหาใดๆนะครับแถมประกันเครื่องเกียร์ให้อีก1ปี20,000โลครับเรียกว่าครอบคลุมทั้งหมดเลยนะครับ ที่วางคุมวางแก้วนงไว้น้ำมีให้ครบโอ้ออปชั่นครบเครื่องเลยนะครับสวยใช้ได้นะครับ แล้วก็ไฟดาวไลท์ใช้งานได้ปกตินะ รถสวยนะครับ ไฟตัดหมอกก็มีให้นะครับนี่ใช้งานได้ปกตินะนี่ไฟตัดหมอกกระจกปรับได้เป็นไฟฟ้านะครับมีให้ครบแป้นโบนเบรกนะครับสภาพยังใหม่กริบอยู่เลยนะครับสวยเลยนะครับ คราวนี้เราไปดูห้องเครื่องบ้างเป็นยังไงเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ รถนะครับสภาพสวยสภาพเดิมซื้อได้นะครับงบประหยัดประหยัดผ่อนเบาๆ ฝากระโปรงต่างๆเรียกว่าได้เดิมๆเลยนะครับฝากระโปรงเดิมสีเดิมนะครับนี่สติกเกอร์ เดี๋ยวโรงงานอยู่ครบสีใสๆกังวานกังวานถนนความร้อนอยู่ครบๆโครงสร้างเดิมๆนะครับฝาเดิมนะได้ฝาเดิมนะครับ รถนะครับบอกเลยว่าฝาจริงอ่ะทำสีเดิมได้ไหมทำได้นะครับแต่ว่าถ้าเปลี่ยนเนี่ยต้องดูเหตุผลด้วยว่าเปลี่ยนเพราะอะไรนะครับ โครงสร้างเดิมเครื่องนะครับไปเครื่อง1,200เนาะก็ทำงานได้ปกติพัดลมนะครับเดิมๆเลยนะครับ โครงสร้างต่างๆนะครับได้เดิมๆนะครับนี่เห็นไหมเดิมๆเลยนะครับคันหน้าก็เดิมเช่นกันนะครับสวยเดิมซื้อได้ครับของน็อตเดิมซีลก็เดิมเห็นไหมครับ สวยเลยนะครับซื้อไปใช้งานกันยาวๆนะครับใครสนใจนะครับติดต่อได้เลยนะครับ 1R 1L อยู่ครบนะครับนี่ 0947894848 นะครับ รถสวยตรงปกแบบนี้นะครับเครื่องเดินดีไม่มีหลวมนะครับนี่เห็นไหม ของเร็วราชการนะครับให้หมดแล้วแต่พันหน้าเครื่องมูลูมูเล่นะครับไม่มีปัญหาใดทั้งสิ้นนะครับนี่พัดลมทำงานปกติเลยนะครับสวยนะครับจำว่าสวยเลยแก้มซ้ายแก้มขวาก็เดิมนะครับนี่ได้รถเดิมๆนะครับ ใช้งานได้ยาวๆนะครับใช้งานได้ยาวๆเลยสำหรับคันนี้ใครสนใจนะครับติดต่อหาเป้ได้นะครับหัวโช้คเดิมๆเป็นอาร์ครบๆนะครับนี่สติ๊กเกอร์มอกงานก็อยู่ครบเช่นกันสนใจคันนี้ติดต่อมา 0947894848 นะครับ สำหรับใครสนใจนะครับในตัว Toyota Yaris 5 ประตูคันนี้นะครับแดงๆหล่อๆรถนะครับคันนี้ราคา 59,000 เท่านั้นกับปี 13 นะครับรถแค่ไมล์120,000เท่านั้นนะครับฝาเดิมเครื่องเดิมนะครับเรียกว่าใช้งานได้ปกติเลยแถมประกันเครื่องเกียร์ให้1ปี 20,000 โลน้ำมันเต็มถังจดสนใจในคันนี้ทักมาหาเป้ได้เลยนะครับแถมคันนี้นะครับตรวจจากบริษัทนอกแล้วคุณภาพรถนะครับได้5ดาวผ่านเรียบร้อยคันนี้บอกเลยว่าสวยเดิมซื้อได้ผ่อนเบาๆนะรายได้แบบนี้นะครับรายได้ 20,000 ไอ้ 12,000 13,000 14,000 15,000เรียกว่าก็ออกได้นะครับสนใจก็ทักมาได้เลยนะครับ 0947894848 วันนี้ก็ขอบคุณทุกคนมากเลยที่ดูมันจบครับขอตัวนะครับลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะครับผมสวัสดีครับ